สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆครับ ตอนเช้าๆอากาศเย็นๆอยู่ทงนา มายามบ่วงหนู เป็นจังไดบุ โอ้กันเทีย เดี๋ยวตามหัวหน้าไปเบิ่ง คือบ่ จำบ่ได้เพราะว่า
กูออกเลยเนาะ
กูไปเลยกูไปเลย เออ ราคาข้างบริมาอันนี้ สิมานบ่ เหี่ยวอีกแล้ว <laughs> จะคือบ่ล่ะครับ ครับ สามหลังผ่านไปแล้วว่า บ่ผ่านว่าซั่น <coughs> อากาศเย็นเย็นยามมื้อเช้าครับพี่น้อง หมอกก็ลง ลมเย็นโวยๆ เสียงพยาบาล ประกาศอยู่พุ่น จะได้ครับพ่อนะ
เงียบเงียบเงียบ
<laughs> คือเนาะ
แล้วไม่
เทียดบ่วงร่องมาเทียดเบิ่ง สิหมานคือเจ้าบ่ จะคือหมานคักแท้ บ่ขอหลายดอกนะขอบอก หนูผูกใหญ่จัก โตนี่นะครับพอได้ เฮ็ดกินยามมื้อเช้านี่ ยามไปเรื่อยๆครับยามไปเรื่อยๆ ต้องมีสักหลัง <laughs> ผู้ใดบ่เฮ็ดสุ่มหยังมื้อนี้ เฮ็ดสุ่มก็มาเฮ็ดใส่ขวยหนูคน โอ้ยพี่บ้า
เดี๋ยวจับบ่วง
สิบ่เบิ่งบ่วงนี่บ่เนาะ ผู้มาเฮ็ดใส่นี่แหม เฮ็ดใจ เป็นไงครับ คือว่าเปิดไฟหาจีละครับพี่น้อง
เงินคนเลย
เฮ็ดสุ่มก็มาเฮ็ดใส่ไอ้ ควายหนูคนแหม่โอ้ยไผแล้ววะ บังเสิร์ชบ่นี่
มึงตาย
เห็นหมดครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ6 โมงแต่ว่า ยังครึ้มอยู่ ลมเย็นวอยๆ ไปลุ้นกันต่อ เป็นจังได คือบ่สิไดี แนวกินเช้าบ่ ผ่านเพิ่นว่าบ่น่าพลาดนะว่ะผ่านสมบ่ว่าบ่น่าพลาด <laughs> ว่าก็มาใส่อยู่หน้าเพิ่นนี่ว่าบ่มีผาดเพิ่นว่า แต่ว่าก็ลืมหอดเที่ยวใส่เพิ่นเด้อล่ะ มาก็มาใส่คำๆเมื่อวานมาผู้เดียวเพิ่น เที่ยสิได้ใส่กับพุ่น คู่ ค่ายเพิ่นหลาย
นี่ครับวิธีแล้วดิ ในสวนมัน
มันแล่นผ่านบ่วงบ่ล่ะวะหำ
ประมาณนี้
มันคือเป็นนิ่งๆแท้ บ่วงคือบ่นี่จักอันเลย
บ่หลุดเลยเนาะ
เออบ่วงบ่หลุดเลย
แต่มันบ่แล้ว
บ่น่าผ่านหน้าเขาว่ามีควยนี่ หรือพวกเกี่ยวเขาตีวิ กินหมดแล้ว นั่นหลังได้ก็เหี่ยว <laughs> บ่ห้องอุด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 เดี๋ยวหมดเนาะ สู่ยอดเขาเอาปืนยิงก็บ่เนาะ
ยอดแม่น ยอดยอด
ไปเรื่อยๆไปแล้วขามัน ฟุกจากหลัง บ่ได้หนูบัดนี้สิเตรียมเคียงลงสาปลาเลยบัดนี้ สามันนี่โลด
เปลี่ยนเลย
<laughs> เปลี่ยนแผน
สาบแล้วเปลี่ยน
ไปเบิ่งไปเรื่อยๆครับ
สาบแล้วเปลี่ยน
เช้านี้ละ ใส่เพราะ บ่ได้อยู่เฮียนยังเขาเลี้ยงซื่อๆนี่ครับ เพิ่นคิดมันไม่เหมือนเมื่อคืนเมื่อวานคิดมัน
ลอง
<laughs>
ดูทุก
มันคือลมเนี่ยนะครับ ว้าใส่สูทได้นอกกูบัดนี้ <laughs> ใส่บ่วงนอนเลยวันนี้แม่ <laughs> ผ่านวันนี่ก็เฮ็ดไปทั่ว
สูตรแต่งเนี่ย
<laughs> โอ้ยบ่คือหรอกพี่น้อง ย่านเดี๋ยวไปสาป่าอยู่นี่
บ่ผ่าน
บ่ผ่านครับบ่ผ่าน
เป็นบ่ป่วย
แต่ว่าเบิ่งติล่ะพี่ หวยหนู แม่นหมดนี่พุ่น เบิ่งห้อยมันแล่น
เดี๋ยว ปืนมาทางมัน
มันตื่นเสียงรถ เกี่ยวเขาบ่มันเลย บ่อันนี้บ่วง
บ่แล้ว
<laughs> บ่ผ่านครับบ่ผ่านพี่น้อง นั่นแหละเดี๋ยว ฝากติดตามต่อไปนะครับเด้อเช้านี้ย่านเดี๋ยวไปหาเตรียมเคียงไปสาป่าอยู่นี่ ครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะนะครับ สวัสดีครับ พานสมสิบ่ได้ครับ ผ่านน้องเพิ่นอยู่ <laughs> ผ่านอยู่ผ่านอยู่
หนูอัน